สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง U Jin Stories เรื่องในตอนนี้เป็นเรื่องของชายหนุ่มคนหนึ่งที่ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าผม เขาเริ่มเล่าขานเรื่องราวสยองขวัญหนึ่งร้อยเรื่องด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบไร้อารมณ์ เรื่องหนึ่งคือวิญญาณร้าย เรื่องหนึ่งคือความหวาดกลัว และอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเล่าสยองขวัญ ในขณะที่บรรจงจารึกรอยขีดสัญลักษณ์นับจำนวนลงไป ชายหนุ่มก็ถักทอเรื่องราวสยองขวัญออกมาด้วยความปิติยินดีอย่างยิ่ง เขาเรียกตัวตนที่แท้จริงของความสยอง ซึ่งแฝงเร้นอยู่ในเรื่องเล่าของเขา ว่าเจ้าสิ่งนั้น ทว่าในบางห้วงเวลา ชายหนุ่มกลับเผยสีหน้าอันแสนเศร้ายามที่เอ่ยเล่าถึงอดีตของตนเอง นี่นะนะ มันคือเรื่องเล่าของร้อยเรื่องสยอง ไงครับ ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีไหม ฮ่าฮ่าฮ่า อย่าทำหน้าแบบนั้นสิครับ ผมอุตส่าห์รวบรวมเรื่องเล่าน่ากลัวมาตั้งหนึ่งร้อยเรื่อง เพื่อให้คุณฟังโดยเฉพาะเลยนะ เอาเถอะ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผมเจอมาเองทั้งหมดหรอก มีบางเรื่องที่เป็นเรื่องของผม แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ได้ยินต่อๆกันมา หรือไปเจอในอินเทอร์เน็ตนะครับ แต่ก็นะ ไหนๆจะเล่าให้คุณฟังทั้งที แถมผมเองก็มีศักดิ์ศรีในฐานะผู้คลั่งไคล้เรื่องลี้ลับ ผมเลยตั้งใจคัดมาแต่เรื่องเด็ดๆ ตัดพวกเรื่องเล่าดาดเดินที่คุณเคยได้ยินจากที่ไหนสักแห่งทิ้งไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นตั้งใจฟังให้ดีนะครับ งานเรื่องที่หนึ่ง ชื่อเรื่องคือ ผีที่เห็นแค่เพียงบางส่วน ณ ที่แห่งหนึ่ง ว่ากันว่ามีบ้านเดี่ยวสองชั้น ซึ่งร้างมานานอยู่หลังหนึ่ง มีข่าวลือเรื่องผี ดูเป็นบ้านเดี่ยวที่โอ่อ่าพอสมควร ไม่ได้เก่าคร่ำครึอะไร ตั้งอยู่ในย่านที่พักอาศัยธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ ดูเหมือนจะไม่มีใครรู้เลยว่าเจ้าของเดิมเป็นใคร แต่ดูจากขนาดบ้านแล้ว ก็น่าจะเคยอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ ดูเหมือนว่ากลอนประตูบ้านหลังนี้มันจะพัง ทำให้สามารถแอบเข้าไปข้างในได้ มันก็เลยกลายมาเป็นสถานที่ลองของขนาดย่อมๆ หรือจะเรียกว่าจุดวัดใจ ที่เข้าถึงได้ง่ายเพราะตั้งอยู่ย่านชุมชนปกติก็ได้ครับ ที่นั่นนะเขาว่ากันว่าจะมีผีโผล่มาจากไหนก็ไม่รู้และเป็นผีที่โผล่มาแบบไม่ครบส่วน พวกวัยรุ่นที่เคยเข้าไปข้างในต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเห็นแค่บางส่วน ดูเหมือนว่าผีที่โผล่มาจากบุคลิกลักษณะแล้วดูจะเป็นผู้หญิงนะครับ แต่เวลาที่มีคนที่เจอผีตนนี้จะต้องเห็นในลักษณะที่ถูกบดบังหรือเห็นแค่ส่วนเดียวเสมอ อย่างเช่นมีขาโผล่ออกมาจากประตูห้องบ้าง มีมือเกาะอยู่ที่หน้าต่างบ้าง หรือเห็นแค่ท่อนล่าง ไม่ก็เห็นแค่ท่อนบน สรุปคือไม่มีทางได้เห็นทั้งตัว จะต้องมีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายขาดหายไปจากกรอบสายตาเสมอ หรือจะพูดให้ถูกคือ ใบหน้าครับ ดูเหมือนจะไม่มีใครเคยเห็นส่วนใบหน้าของเธอเลย ถามว่าทำไมถึงรู้ว่าเป็นผู้หญิง ก็ดูเหมือนว่าเธอจะสวมกระโปรงอยู่นะครับ กระโปรงที่เก่าจนขาดวิ่น แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเกี่ยวข้องอะไรกับเจ้าของบ้านคนก่อนหรือเปล่า มีอยู่วันหนึ่ง มีวัยรุ่นสองคนได้ยินข่าวลือเรื่องนี้เข้า จะเรียกว่าใจกล้าก็ฟังดูดีไปหน่อย เอาเป็นว่าวัยรุ่นคะนองคู่หนึ่งละกันครับ พวกเขาบุกเข้าไปในบ้านหลังนั้น โดยประกาศก้องว่าจะกระชากหน้าตาที่แท้จริงของผีตัวนั้นออกมาให้ได้ ไม่น่าหาเรื่องเลยนะครับ พวกเขาเข้าไปทางประตูหลังบ้าน สำรวจห้องนั่งเล่นชั้นหนึ่ง ห้องต่างๆ ห้องน้ำ ห้องอาบน้ำ ขึ้นบันไดไปสำรวจชั้นสองต่อ เดินดูจนทั่วแล้ว แต่ก็ไม่อยากจะเจอผี เห็นแต่เพียงบางส่วนตัวนั้นเลย อะไรวะ ไม่เห็นมีอะไรเลย ทั้งคู่สบถด้วยความผิดหวัง แต่ในขณะที่กำลังเดินลงบันไดเพื่อจะกลับ คนที่เดินตามหลังมาก็รู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง จึงหันหลังกลับไป เจอเข้าแล้วครับ โผล่ออกมาอย่างสมใจอยากเลย เธอยืนทื่ออยู่ตรงกลางบันไดพอดี กระโปรงขาดวิ่นกับขาที่ยาวซีดจนผิดธรรมชาติ และแน่นอนท่อนบนของเธอหายไปจากสายตาครับ เฮ้ย เจอแล้วว่ะ พอเขาสะกิดบอกเพื่อนอีกคน ทั้งคู่ก็เริ่มกลัวขึ้นมาทันที ถึงปากจะบอกว่าอยากเจอ แต่พอเจอเข้าจริงๆ มันก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาใช่ไหมล่ะครับ และที่น่ากลัวยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดคือ การที่เธอยืนอยู่กลางบันได แปลว่าถ้าเดินเข้าไปใกล้บันไดอีกนิด ก็จะมีโอกาสเห็นท่อนบน ได้เห็นใบหน้าของเธอ ถ้าคิดจะมองนะนะ แต่ทว่าทั้งคู่กลัวจนไม่กล้าก้าวขาออกไป ได้แต่ยืนนิ่ง เงียบอยู่พักใหญ่ ในระหว่างนั้น ผีตนนั้นก็ยืนทื่อไม่ไหวติง จนในที่สุด คนที่เดินรั้งท้าย คนที่รู้สึกตัว และหันหลังกลับไปมองนะครับ เขาตัดสินใจรวบรวมความกล้า เดินเข้าไปหาบันได เพื่อนอีกคนนี่ใจหายใจคว่ำเลยครับ ลองห้ามว่า อย่านะเว้ย แต่เขาก็ไม่ฟัง ยังเดินเข้าไป ก้าวที่หนึ่ง ก้าวที่สอง ยิ่งเดินเข้าไปใกล้เรื่อยๆ จนกระทั่งไปถึงตีนบันได จังหวะที่เขาเงยหน้าขึ้นมองนั้น จู่ๆเขาก็หันหลังกลับ แล้วเดินจ้ำอ้าวออกจากบ้านไปทันที เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวสิวะ เพื่อนอีกคนรีบวิ่งตามออกไป ปรากฏว่าหมอนั่นกลับบ้านด้วยสีหน้าพึงพอใจยังบอกไม่ถูก เพื่อนเลยครั้นถาม เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นวะ หน้าตาของผีตรงนั้นเป็นยังไงวะ มึงเห็นใช่ไหม เขาก็ยิ้มกว้าง ยิ้มจนแก้มปริ แล้วตอบว่า หน้าตาเป็นแบบนี้ไงล่ะ หลังจากนั้นไม่ว่าจะถามอะไร เขาก็เอาแต่ทำท่าทางแบบนั้น จนวันนั้นต้องแยกย้ายกันกลับบ้าน โดยความงุนงงปนสยอง ปรากฏว่าคืนนั้น หมอนั้นตายครับ เขาตกลงจากบันไดบ้านตัวเอง คอหักตาย ทุกวันนี้บ้านหลังนั้นก็ยังอยู่นะครับ ได้ยินว่าตั้งแต่เกิดเรื่องนั้นขึ้น ก็แทบจะไม่มีใครกล้าเข้าไปอีกเลย แต่ก็ยังมีข่าวลือว่าผีตนนั้นยังคงออกมาให้เห็นอยู่บ้าง เห็นแค่เพียงบางส่วนเหมือนเดิม คุณคิดว่ายังไงครับ สำหรับผมนะ ผมคิดว่าตอนที่เธอโผล่มาให้เห็นแค่บางส่วนนะ เธอคงไม่ได้ยิ้มอยู่หรอก แต่ที่เธอยิ้มก็เพราะในที่สุดก็มีคนยอมมองใบหน้าของเธอแล้วยังไงล่ะครับ เอาล่ะ จบไปหนึ่งเรื่องแล้วนะครับ จริงๆแล้วตามธรรมเนียมของเราควรจะดับเทียนลงเล่มหนึ่งใช่ไหมครับ แต่เผอิญผมไม่ได้เตรียมมา งั้นเราไปต่อเรื่องถัดไปเลยครับ กลัวหรือเปล่า น่าซีดเชียว ไหวไหมครับเนี่ย แต่เอาเถอะ ผมคงไม่มีเวลามานั่งโอคุณหรอกนะครับ งั้นผมจะเล่าต่อเลยละกัน เรื่องถัดไปคือ ผีชั่วพริบตา เป็นเรื่องของคนที่อาศัยอยู่คนเดียว ในอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งครับ เป็นห้องพักธรรมดาธรรมดา ไม่ได้มีเรื่องเล่าว่าค่าเช่าถูกจนผิดปกติ หรืออะไรนะครับ มีอยู่คืนหนึ่ง พอกลับห้องมา ในห้องที่มืดสนิทเหมือนทุกที เขาก็เอื้อมมือไปเปิดไฟ แต่ดูเหมือนหลอดไฟฟลูออเรสเซนต์เก่าแล้วมั้งครับ มันเลยกระพริบกระพริบ ผึบผึบ ดับดับติดติด นึกออกใช่ไหมครับ แบบที่ต้องใช้เชือกดึงเพื่อเปิดนะครับ มันมักจะเป็นแบบนี้บ่อยๆ ใช่ไหมล่ะ ตอนนั้นเอง จังหวะที่หลอดไฟกระพริบ จู่ๆ ก็มีใครบางคนมายืนอยู่ในห้อง แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชั่วพริบตาเดียว เขาก็ไม่ได้ตกใจอะไรมาก คิดว่าเป็นแค่ภาพลวงตาหรือตาฝาดไปเอง เลยไม่ได้รู้สึกกลัวเท่าไหร่ รูปร่างที่เห็นมันแวบเดียวมาก จนแทบดูไม่ออก เขาบอกว่าพอจะจับสังเกตได้ว่าเป็นเงาสีดำเท่านั้นเอง แน่นอนว่าเขาล็อกประตูหน้าต่างดีแล้ว ไม่น่าจะใช่ขโมยที่ขึ้นห้องมาแต่อย่างใด ด้วยความสงสัย เขาเลยลองดึงเชือกไฟอีกครั้ง กล้ามากนะครับเนี่ย ถ้าเป็นผมแล้วก็สาบานได้เลยว่าไม่ทำแน่ๆ แต่ปรากฏว่า พอเปิดติดแล้ว ขั้วไฟมันคงจะเข้าทางมั้งครับ มันก็เลยไม่กระพริบอีกเลย ดึงปุ๊บติดปั๊บ ลองกี่ครั้งก็ปกติ เขาเลยไม่มีทางเลือก นอกจากปล่อยเลยตามเลย แล้วใช้ชีวิตไปตามปกติ ผ่านไปสักพัก คืนหนึ่ง เขากลับดึก หลังจากไปดื่มกับเพื่อนๆมา กำลังเมากลุ่มๆได้ที่เลย พอไขกุญแจเปิดประตูห้อง จู่ๆก็นึกขึ้นได้ อ๋อ จริงสิ คราวก่อนตอนไฟกระพริบ เหมือนจะเห็นเงาอะไรสักอย่างแฮะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะฤทธิ์เหล้าหรืออะไร เขาเลยนึกครึ้มอกครึ้มใจ อยากจะพิสูจน์ตัวจริงของมันขึ้นมาอีกครั้ง คงจะใจกล้าเพราะเมานั่นแหละครับ เขาเดินเข้าห้องไป จับเชือกกระตุกไฟ ท่ามกลางความมืด ก้มตัวลงต่ำ ทำท่าเหมือนเตรียมพร้อมจะจ้องจับผิด แล้วก็ดึงเชือกครับ เขาเล่าว่า เจ้าสิ่งนั้น มันโผล่ออกมาตรงหน้าเลยครับ แบบประจันหน้ากันจังๆเลย แต่เขาเล่าให้ผมฟังแค่นี้แหละครับ เรื่องมันจบลงดื้อๆแค่นั้นเลย อ๋อ รู้สึกเขาจะพูดแบบนี้ด้วยครับ ความเมานี่ส่างเป็นปลิดทิ้งในพริบตาเดียวเลยครับ หลังจากนั้นดูเหมือนเขาจะเปลี่ยนหลอดไฟใหม่ให้เป็นแบบ แอล อี ดี รุ่นใหม่เพื่อไม่ให้มันกระพริบอีก ปัญหามันอยู่ที่ตรงนั้นหรอครับเนี่ย แต่เขาก็ยังอาศัยอยู่ห้องนั้นต่อนะครับ เป็นคนที่จิตใจแข็งแกร่งจริงๆ อ๋อใช่ๆ เขาทิ้งท้ายไว้แบบนี้ด้วยนะ ไอ้ที่เห็นว่าเป็นเงาสีดำนะ มันไม่ใช่เงานะครับ แต่มันคือเส้นผมทั้งหมดเลยต่างหาก เอาละครับ งั้นเรามาต่อกันแบบรวดเร็วกันเลยดีกว่า ต่อไปไม่ใช่เรื่องของอพาร์ตเมนต์แล้วนะครับ แต่เป็นเรื่องของคอนโดมิเนียมหรูละฟ้า เรื่องที่สามมีชื่อว่าศพที่เลื่อนลงมา เรื่องนี้ผมฟังมาจากคนรวยที่อาศัยอยู่ในคอนโดสูง เป็นตึกสูงตระหง่าใจกลางกรุงเลยครับ มีลิฟต์หลายตัว และมีความสูงตั้งหลายสิบชั้น เป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นที่คนอาศัยอยู่ชั้นกลางๆของตึกนะครับ คืนหนึ่ง หลังจากที่ย้ายเข้ามาได้สักพัก น่าจะช่วงตีสาม ในขณะที่เขากำลังนอนดึกอ่านหนังสือเล่นอยู่ในห้องนั่งเล่น จู่ๆก็รู้สึกถึงบางสิ่งที่ด้านหลัง อ๋อ คนคนนี้เขาเป็นพวกมองเห็นนะครับ มีสัมผัสที่หก มักจะเห็นอะไรแปลกๆอยู่บ่อยๆ พอเขาหันกลับไปมอง ก็เห็นเท้างอกออกมาจากบนเพดาน หา เขาตกใจ แต่ก็จ้องมองมันอยู่อย่างนั้น เท้าคู่นั้นค่อยๆเลื่อนต่ำลงมาอย่างช้าๆ ช้ามากๆ จนเริ่มเห็นหัวเข่า เห็นเอว รูปร่างทั้งหมดค่อยๆเผยออกมาทีละนิด จนกระทั่งส่วนลำตัวก็มาถึงพื้น สุดท้ายร่างกายท่อนล่างก็จมทะลุพื้นห้องหายไป เหลือทิ้งไว้เพียงภาพอันน่าสยดสยอง คือเพดานพื้นห้องถูกเชื่อมต่อกันด้วยคอที่ยืดจนตึงเปรีย พอลองจินตนาการตามแล้ว น่ากลัวใช่ย่อยนะครับเนี่ย แต่มันก็ดูเป็นภาพที่พิลึกชอบกลนะ เขาจ้องมองมันอยู่อย่างนั้น แต่ว่าไม่ว่าจะรอนานแค่ไหน ส่วนคอก็ไม่ยอมหายไปสักที สุดท้ายเขาก็เผลอหลับไปทั้งอย่างนั้น พอตื่นเช้าขึ้นมา มันก็หายไปแล้วครับ หลังจากนั้นไม่นาน เพื่อนรวยๆของเขาอีกหลายคน ก็ย้ายเข้ามาอยู่คอนโดเดียวกัน พวกเขาเลยถือโอกาสจัดปาร์ตี้ฉลองขึ้นบ้านใหม่ ที่ห้องนอนของเพื่อนคนนั้น พอดึกสงัด ทุกคนก็เริ่มเมามาย และนอนเกลือกกลิ้งกันไปหมด เวลาประมาณตีสามมั้งครับ เขาเล่าว่า ตัวเขาเองก็นอนสับประงกอยู่บนโซฟาเหมือนเดิม แต่จู่ๆเขาก็ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เพราะเหตุการณ์ที่เขาเคยเจอในห้องตัวเอง มันมาเกิดที่นี่อีกแล้ว เหมือนกันเลย เท้าที่ห้อยต่องแต่งต่องแต่ง ค่อยๆเลื่อนลงมาจากเพดาน ตามด้วยร่างกายที่ทิ้งตัวลงอย่างช้าๆ และแน่นอนครับ คอของมันยื่นออกมา โดยที่ส่วนหัวไม่ยอมโผล่ลงมาให้เห็น หมายความว่าศพนี้มันค่อยๆเลื่อนลงมาจากชั้นบนสุด และทะลุผ่านลงไปเรื่อยๆ จนถึงชั้นล่างสุดยังไงล่ะครับ มีแค่คอที่ยืดยาวออกไปเรื่อยๆ กับร่างกายที่เลื่อนผ่านตึกระฟ้าลงไป หลังจากนั้นพอลองค้นดูในเว็บไซต์ข้อมูลของอสังหาที่มีคนตาย ก็เจอข้อมูลว่าที่ห้องชั้นบนเกือบจะสุด มีชายคนหนึ่งที่รวยแต่เขาดันล้มละลาย ผูกคอตายที่ห้องนั้นครับ น่าจะเป็นหมอนั่นแหละ คุณรู้ไหม ศพคนผูกคอตายนะ คอมันจะรับน้ำหนักตัวไว้ไม่ไหว มันจะยืด ยืดไปจนกว่าเท้าจะแตะพื้นนั่นแหละครับ ไม่รู้ทำไมนะ ถึงจะเป็นผีไปแล้ว แต่หมอนั่นก็ยังผูกคอตายซ้ำๆ ทุกคืน แล้วร่างกายของมันก็ค่อยๆเลื่อนทะลุคอนโดลงไปเรื่อยๆ ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยนะ หรือว่าผีน่ะ ลึกๆแล้ว อยากให้คนมองเห็นงั้นหรอ ไงครับ เล่าเรื่องบ้านผีไปเยอะแล้ว คราวนี้ลองเปลี่ยนบรรยากาศไปฟังเรื่องผีนอกสถานที่กันบ้างไหม เอาล่ะ ทำหน้าเหมือนจะบอกว่า จะข้างในหรือข้างนอกก็ไม่ต่างกันหรอก แต่ก็นะ มันก็จริงของคุณนั่นแหละ เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องสยองขวัญเกี่ยวกับเขื่อนนะครับ เรื่องที่สี่ เขื่อนที่ไร้คน เคยได้ยินเรื่องแบบนี้ไหมครับ เขื่อนนะ ส่วนใหญ่มันจะสร้างอยู่ในหุบเขา บรรยากาศก็มักจะวังเวียงอยู่แล้ว เลยมักที่จะมีชื่อติดโผเป็นสถานที่ล่าท้าผีบ่อยๆ อาจจะเพราะมีคนกระโดดฆ่าตัวตายกันเยอะด้วยมั้งครับ มันเลยกลายเป็นแบบนั้นได้ง่าย เขื่อนแห่งนี้ก็เหมือนกัน มีชื่อเสียงว่าเป็นจุดลองของนิดหน่อย ไม่สิ พูดแบบนั้นอาจจะผิดไปนิด เพราะจริงๆแล้วมันไม่ได้ทำหน้าที่เป็นจุดลองของหรอกครับ ประเด็นคือเพราะมันอยู่ในป่าเขา ไม่มีคนพลุ่งพล่าน ลานจอดรถก็กว้างขวาง แถมบนสันเขื่อนก็เป็นทางวิ่งชั้นดี มันเลยกลายเป็นแหล่งมั่วสุมของพวกเด็กแว้นแทน มากกว่าจะเป็นที่วัดใจผีอะไรแบบนั้นนะ ตกกลางคืน พวกแก๊งมอเตอร์ไซค์ก็จะขี่มารวมตัวกัน ส่งเสียงดัง แข่งรถกัน ทิ้งขยะเกลื่อนกลาด บางคนก็พ่นสีสเปรย์ ทำลายป้ายบอกทาง สร้างความเดือดร้อนให้คนที่ดูแลเขื่อนเป็นอย่างมาก หนักข้อเข้า บางคู่ก็แอบมาทำกิจกรรมเข้าจังหวะกันบนสันเขื่อนเลยทีเดียว แล้วก็ทิ้งถุงยางอนามัยที่ใช้แล้วจนเกลื่อนไปหมด ถึงจะไม่มีชาวบ้านอยู่แถวนั้น แต่สุดท้ายบริษัทผู้ดูแลเขื่อนก็ทนไม่ไหว ต้องออกมาตรการจัดการเด็ดขาด ซึ่งมาตรการที่ว่านี่ก็แปลกประหลาดใช่ย่อยเลย พวกเขาติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวไว้ทั่วเขื่อน ถ้าตอนกลางคืนมีรถหรือคนเข้ามา ลำโพงจะเปิดเพลงประจำตัวเป็นมาสคอตประจำจังหวัด เสียงดังสนั่นทันที เห็นว่าเลียนแบบมาจากเขื่อนที่อื่นนะครับ ได้ผลชะงัดเลย พอติดเซ็นเซอร์ปุ๊บ พวกเด็กแว้นหายไปทันที ก็แง่แหละ จะไม่ขี่รถโชว์เท่ๆ หรือจะมาพลอดรักกัน แต่ดันมีเพลงการ์ตูนมาสคอตใสปัญญาอ่อนดังลั่นป่า บรรยากาศเสียหมดพอดี เขื่อนก็เลยกลับมาสงบสุขในพริบตา แต่ความน่ากลัวมันเริ่มจากตรงนี้ ผู้ดูแลเขื่อนคนนั้น คงอยากเห็นปฏิกิริยาของพวกเด็กแว้น ตอนเจอเพลงมาสคอตด้วย เลยแอบติดกล้องวงจรปิดบันทึกเสียงเอาไว้ด้วย ช่วงแรกๆ ก็มีภาพพวกวัยรุ่นสบถด่าแล้วขี่รถหนีออกไป เขาก็เปิดดูด้วยความสะใจ พร้อมกับกล่าวว่า สมน้ำหน้า แต่พอดูไปสักพัก เขาก็สังเกตเห็นความผิดปกติ กลางดึกสงัด จู่ๆ เพลงมาสคอตก็ดังขึ้นมาเอง ทั้งที่ไม่มีใครอยู่เลย แน่นอนครับ ในกล้องวงจรปิด ไม่มีทั้งคน ไม่มีทั้งรถ แม้แต่นกหรือกวาง ก็ไม่มีสักตัว มีแต่ความว่างเปล่า เขาคิดว่าเซ็นเซอร์พังหรือเปล่า เลยไปตรวจสอบดู แต่ระบบทุกอย่างก็ยังทำงานปกติ แล้วเซ็นเซอร์ตัวนั้นมันจับสัญญาณของอะไร ที่น่าขนลุกคือ ทุกวันนี้เขาก็ยังเปิดระบบตรวจจับอยู่นะครับ เพราะไม่มีชาวบ้านอยู่แถวนั้น มันเลยไม่รบกวนใคร แถมยังกันพวกวัยรุ่นได้อีกด้วย จะมีข้อเสียก็แต่ความหลอนนี่แหละครับ ในขณะที่เรากำลังคุยกันอยู่นี่ ณ เขื่อนร้างผู้คนเงียบสงัด เพลงมัดคอดสดใส อาจจะกำลังดังกึกก้องกังวานอยู่ก็ได้นะครับ เพื่อตอบรับบางสิ่งที่กำลังผ่านเซ็นเซอร์ เรื่องเมื่อกี้ไม่มีผีโผล่ออกมาสินะครับ ก่อนนะ การหวาดกลัวสิ่งที่มองไม่เห็น มันมีค่าเท่ากับการยอมรับว่าผีมีจริงนั่นแหละ ฟังดูเป็นปรัชญาชอบกลนะ เอาเป็นว่าพักเรื่องนี้ไว้ก่อน เรื่องต่อไปก็จะไม่มีผีโผล่ออกมาเหมือนกัน สบายใจได้ อย่ามองด้วยสายตาหวาดระแวงแบบนั้นสิครับ เรื่องที่ห้า หิ้งพระในซากปรักหักพัง เรื่องนี้ผมฟังมาจากคนรู้จักที่เป็นพวกบ้าสำรวจซากปรักหักพัง เขาชอบซากปรักหักพังมาก พอได้ยินข่าวว่ามีที่ไหนน่าสนใจ ก็จะขับรถออกไปตระเวนสำรวจแทบทุกอาทิตย์ ก็พอจะเข้าใจความรู้สึกอยู่นิดหน่อยนะครับ ซากปรักหักพังมันดูน่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ ร่องรอยการใช้ชีวิตของใครบางคนที่หลงเหลืออยู่ราวกับถูกหยุดเวลาเอาไว้ มันมีเสน่ห์ดึงดูดใจแปลกๆ แต่ถ้าให้ผมไปสำรวจเอง ก็คงไม่เอาหรอก ต่อให้เป็นแค่ซากตึกร้าง มันก็น่ากลัวอยู่ดี แถมยังเหมือนบุกรุกพื้นที่คนอื่นอีกด้วย ผมไม่คิดจะเสี่ยงทำผิดกฎหมาย เพื่อสนองตัณหาตัวเองกับเรื่องลี้ลับแบบนี้หรอกครับ หืม ฟังดูไม่น่าเชื่อหรอ เอาเหอะ ฟังต่อกันดีกว่า วันหนึ่ง เขาได้ข่าวเกี่ยวกับซากปรักหักพังมาเหมือนทุกที คราวนี้เป็นหมู่บ้านร้างในหุบเขาลึก เป็นหมู่บ้านชายขอบที่ถูกทิ้งร้างในที่สุด เพราะเป็นหมู่บ้านร้าง เลยไม่มีใครอยู่ สิ่งที่ได้ยินแค่เสียงนกร้องกับแมลง เขาจอดรถไว้ตรงถนนที่มีหญ้ารกชัด แล้วเดินเข้าไปในหมู่บ้าน เริ่มสำรวจบ้านทีละหลัง เขาบอกว่า ผิดหวังครับ บ้านส่วนใหญ่แม้จะเก่า แต่ก็ไม่ได้ผุพังจนน่ากลัว คงเป็นเพราะเพิ่งถูกทิ้งร้างได้ไม่นาน และต่อให้เข้าไปภายในบ้านได้ก็จริง แต่ข้าวของถูกเก็บกวาดจนหมดแล้ว ไม่เหลือร่องรอยความระเกะระกะเลย ว้า คว้าน้ำเหลวแฮะ เพื่อนพึมพำอย่างเบาๆ ขณะที่กำลังจะกลับ เขาก็เหลือบไปเห็นบ้านหลังหนึ่ง ตั้งโดดเดี่ยวอยู่บนเนินเล็กๆ ไหนๆก็มาแล้ว ถึงจะคงไม่ต่างจากบ้านหลังอื่น แต่ก็แวะดูหน่อยละกัน แต่พอไปยืนอยู่หน้าบ้าน เขาก็ถอนหายใจ เฮ้ย เพราะบ้านหลังนี้ยังมีมิเตอร์ไฟฟ้าติดอยู่ด้วย นั่นหมายความว่าข้างในยังใช้ไฟฟ้าอยู่ แสดงว่าบ้านหลังนี้มีเจ้าของ พวกนักสำรวจบ้านร้างเนี่ย เขาใช้มิเตอร์ไฟเป็นเกณฑ์ในการเช็คว่าจะเข้าไปสำรวจได้ไหมนะครับ ถ้ามีมิเตอร์อยู่ ส่วนใหญ่จะไม่ยุ่ง หมอนั่นเลยเช็คจุดนี้เป็นพิเศษ เสียเที่ยวชะมัด ขณะกำลังจะหันหลังกลับ เขาก็รู้สึกสะดุด หือ มีมิเตอร์ไฟติดอยู่แค่บ้านหลังนี้หลังเดียว หมู่บ้านนี่ร้างสนิทแล้วนี่นา หรือว่ายังมีคนอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะ ด้วยความสงสัย เขาเลยลองเดินเข้าไปดูมิเตอร์ใกล้ๆ จานหมุนมิเตอร์หมุนติ้วเลยครับ หมุนเร็วแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิต เฮ้ย บ้าน่า เขาคิดว่าแย่แน่ๆ เลยลองเงี่ยหูฟัง แต่ในบ้านเงียบกริบ ไม่มีการใช้ชีวิตใดๆ แถมสภาพบ้านก็ดูน่าจะไม่มีคนอยู่อีกด้วย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะสัญชาตญาณนักสำรวจ หรือเพราะความอยากรู้อยากเห็น เขาเลยตัดสินใจบุกเข้าไป พอลอดผ่านประตูหน้าบ้านที่พังยับเยิน ก็เจอเข้ากับพื้นดินอัด เหมือนบ้านสมัยก่อน เขาถอดรองเท้าแล้วก้าวขึ้นไปบนบ้าน ด้านในเป็นห้องเสื่อทาทามิ พื้นเสื่อคงจะเน่าหมดแล้ว มันเลยยุบหยวบหยาบ เหมือนทะลุลงไปได้ทุกเมื่อ เขาเดินลึกลงไปเรื่อยๆจนกระทั่งสายตาไปสะดุดเข้ากับหิ้งพระ เฮ้ย เขาอุทานในใจ การเจอหิ้งพระที่ถูกทิ้งไว้ในบ้านร้างไม่ใช่เรื่องแปลกนะ ท่ามกลางบ้านร้างที่ผุพังหิ้งพระนั้นกลับดูใหม่เอี่ยมอ่องจนผิดปกติ พอลองเข้าไปดูใกล้ๆไม่มีฝุ่นเกาะเลยแม้แต่นิดเดียวบานประตูตู้พระก็เปิดกว้าง ข้าวของอย่างธูปเทียนก็วางเรียงรายกันอย่างครบครัน ขนลุกซู่ไปทั้งตัวเลย จังหวะที่คิดว่าแย่ละออกดีกว่า สายตาเขาก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง วินาทีที่สิ่งนั้นเขารีบวิ่งแนบออกจากบ้านพุ่งไปที่รถแล้วเหยียบคันเร่งหนีออกจากหมู่บ้านทันที ขับลงไปด้วยความเร็วสูงสุดแบบไม่คิดชีวิต พอผมถามว่าตกลงเห็นอะไร เขาก็เล่าให้ฟังว่า หิ้งพระมันต้องมีปลั๊กไฟใช่ไหมเอาไว้เสียบเปิดไฟประดับนะ หิ้งพระอันนั้นปลั๊กมันเสียบคาอยู่ พอลองคิดดูดีๆ มันก็ไม่เห็นแปลกตรงไหนเลย เรื่องนี้ไม่เห็นน่าตกใจเลยแต่เขาบอกกับผมว่า บ้านร้างหลังนั้นไม่มีร่องรอยการใช้ไฟฟ้าอย่างอื่นเลย ปลั๊กไฟอันเดียวที่เสียบอยู่คือปลั๊กของหิ้งพระอันนั้น แล้วทำไมมิเตอร์ไฟหน้าบ้านมันถึงหมุนได้เร็วขนาดนั้นล่ะครับ พอคิดได้แบบนั้นจู่ๆเขาก็กลัวจนสติแตกแล้วหนีออกมาเลย มิเตอร์ไฟเนี่ยยิ่งใช้ไฟเยอะมันยิ่งหมุนเร็วใช่ไหมล่ะ ลำพังแค่ไฟประดับหิ้งพระกินไฟแค่นิดเดียวแท้ๆ แล้วอะไรกันนะ ที่กำลังสูบกินกระแสไฟฟ้ามหาศาลขนาดนั้นผ่านหิ้งพระอยู่นะ เป็นไงบ้างล่ะครับสำหรับห้าเรื่องแรกจากชายหนุ่มปริศนาที่ได้เข้ามาเล่าเรื่องแปลกๆให้ผมฟัง เขามีอีกเป็นร้อยเรื่องเลยล่ะ แล้วเรื่องต่อๆไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร แล้วเจ้าสิ่งนั้นที่เขาพูดถึงจะมาในรูปแบบไหน ไว้ติดตามกันได้นะครับ